And then use that momentum to go and
เมสซี่ Jeong Sang-Bin ลูกนี้ครับผมเรียบร้อยฮะ เดียวครับผมสวยฮะ
they'll want to capitalise on now.
อ้าว
And he's picked out the run.
โอ้โหดู speed ครับผมและจังหวะนี้
Face to face. Big chance!
กดปั่นครับผมเรียบร้อยฮะทุกคนซังบิน
His intensity at this stage, they're calling on all their resources now.
ไปแล้วครับผมคิลิยานเอ็มปา เป้ เอ็มปาเป้ ไหลมาครับผม
Mbappe
ลูกนี้ ยิงไปแล้วครับผม
tries a shot!
Jeong Sang-Bin ของเรา
He has done it!
แฮตทริกครับผม สวัสดีชาว eFootball ทุกคนครับ วันนี้ฮะ ผมจะมารีวิวเพชรในตมครับผม เพชรในตมตัวนี้นะครับผมเป็นนักเตะสองดาวสาย speed นะครับผมก็คือ Jeong Sang-Bin ครับผมเป็นนักเตะชาวเกาหลีใต้นะฮะทุกคนมาฮะอันดับแรกเราต้องมาอัพกันก่อนเลยนะครับผมก็วิธีอัพของผมนะครับก็กดอัพ auto ไปเลยนะทุกคนโอ้โหดูค่าพลังก็น่ารักพอสมควรนะครับผมและเรามาดู speed ดีกว่าฮะทุกคน speed speed ต้น เก้าสิบ เก้าสิบหกโอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะทุกคนไปฮะกดอัพกันดีกว่าครับผม มาฮะทุกคนเรามาดูไส้ติ่งไส้ในของ Jeong Sang-Bin กันดีกว่าฮะทุกคนก็นักเตะตัวนี้นะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อายุ ยี่สิบเอ็ด นะฮะเท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะครับผมส่วนสไตล์การเล่นก็จะเป็น Goal Poacher นะครับผมแล้วเรามาดูค่าตรงนี้ดีกว่าครับผม Overall Rating นะครับ แปดสิบเก้า ครับผมเกมรุก แปดสิบสอง ครับผม ball control dribbling tight possession นะฮะ แปดสิบสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบเอ็ด ฮะทุกคนส่งสั้นส่งยาว ห้าสิบห้า ห้าสิบ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะมันเป็นกองหน้านะครับผมจบสกอร์ครับผม แปดสิบ heading นะครับผม หกสิบห้า ครับผม ลูกตั้งเตะ หกสิบเอ็ด ลูกปั่น หกสิบห้า นะครับผม และเรามาดู speed ดีกว่าครับผม speed speed ต้นนะฮะ เก้าสิบสอง เก้าสิบแปด โอ้โหทุกคนโคตรเยอะจัดเลยนะครับผม kicking power เจ็ดสิบสาม ครับผม jumping แปดสิบเอ็ด ครับผม balance เก้าสิบ stamina ความอึด เจ็ดสิบสี่ นะฮะทุกคน และเรามาดู skill ดีกว่าครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม และเรามาดูกันว่า Jeong Sang-Bin เนี่ยทุกคนจะสามารถแบก rank ของผมได้หรือไม่ครับผม ไปครับผมเพชรในตม อี พี หนึ่ง let's go โอเคครับผมจังหวะนี้จับคู่ติดแล้วนะทุกคนผมรอโคตรนานเลยนะฮะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้เจอ rank อะไรนะฮะเจอ ดี สาม ครับผมทุกคนโอ้โห rank ของผมก็อยู่ที่ ดี สาม เองนะฮะทุกคนมาครับผมอันดับแรกเราต้องมาดู Jeong Sang-Bin ของเราดีกว่าว่าฟิตหรือไม่ฟิตนะฮะทุกคนโอ้โหทุกคนโอเคเลยนะนี่ทุกคนถ้าทีมเราประมาณเนี้ยมาครับผมจูดลงมาฮะอันโนไม่ฟิตไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเช็คทีมเขาแป๊บนะฮะทุกคน สี่ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันว่ะทุกคนโอ้โหทุกคนทีมเขาแม่งโคตรโหดเลยว่ะ Jeong Sang-Bin ต้องแบกเท่านั้นนะครับผมนักเตะสองดาวเพชรในตมสาย speed นะครับผมไปฮะลุยใครที่ เข้ามาดูใหม่
Wherever you are on this most pleasant evening.
นะครับก็ฝาก กดไลค์กด แชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ
As you can see, there's been a, a terrific atmosphere here.
และที่สำคัญครับทุกคน
There is great expectation, excitement,
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย
and it has built nicely in these idyllic conditions,
นะ มาผมเขาได้เป็นเจ้าบ้านว่ะทุกคน
conditions which are certainly
และจังหวะนี้จะมีเกียร์ ลูกเปิดหรือ
playing their part in creating a Glorious ambience.
ไม่ฮะ เฮ้ยเอ้าทุก คน
It's quite a struggle to get in here.
ชิบหายแล้วฮะ สวย
Points of access hard to come by, and an awful lot of people
อึ๊บ ไปครับ ผม อึ๊บชิง มาฮะ
gathering to get through the gates. But
ไปก่อน
regardless of that, there's a great feel here
เอ็มบัป เป้ โอ้โห โอเคยังได้ว่ะ
and much excitement for the game ahead.
ไปครับผม คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับผม คืนครับผม และคาร์ลอส
And the matchday noise at this place.
เปิดไปแล้วลูกนี้
Goes in for the header!
ซิโก้โอ้โหเกือบไปครับผม จังหวะนี้ซิโก้แย่ง
And he's there to make a great save.
ซีนเฉยเลยนะ ฮะทุกคน
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
มา ผมไม่เป็นไร ฮะยังได้ มุมนะครับผม Jeong Sang-Bin ของเราต้องได้เกิดนะฮะ
And we have our very first corner.
อาโนครับ ผม เปิดไปแล้วลูกนี้ฮะ เปิดมาครับผมโอ้โหเลยไปหน่อยว่ะ
Defending of the desperate variety.
โมดิต สวยฮะซิโก้ Jeong Sang-Bin เอา ไม่ใช่ว่ะทุกคน
And that is expertly dealt with.
อ้าว โอ้โหเกือบไปนะฮะอึ๊บยังได้ ไปแล้วจุด
Now the finish!
เอ้าโหทุกคนพลาดเฉยเลยว่ะโอ้โหจังหวะนี้กะจะเอาลูกแรก
That's a fine save!
ก่อนนะฮะ
Bellingham is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ไม่เป็นไรครับผม
A lovely little footballing moment.
ยังได้มุมนะฮะ
Have their second corner now.
อาโน ครับผม เปิดไปฮะ จุด ไม่ได้ว่ะ
And the goalkeeper's got a good palm.
ตีนยังไม่โดนบอลเลยนะ จังหวะเนี้ย และจังหวะนี้เมสซี่ครับผมเปิดมาแล้ว สวยฮะ
And the defence can get it clear.
Jeong Sang-Bin ไปครับผม ดูใจ
And now they can spring out of defence.
ไม่เป็นไร ครับผมนักเตะของเรามันเป็นสาย speed นะฮะ กองหน้าที่ โอ้โหทุกคน
It's
เรียบร้อยเลยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ
goal! Inter! There was no getting to that,
พลาด เฉย เลยนะครับผม
no getting to it at all.
ไม่เป็นไรว่ะ เอาใหม่ครับผม
Expertly done.
That's expertly finished, and he's done that so often.
โมดินฮะ ซิโก้ อึ๊บ Jeong Sang-Bin ยังได้ สวย จูด
Inter Milan take the lead.
อึ๊บ อ้าวซิโก้
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
โอ้โหไม่น่าพลาดเลย ว่ะ ชวนครับ จังหวะนี้ไหลมาซาร่าครับผม สวยฮะ
He's shifting through the gears here.
ชิงมา ไปครับ ผม
Mohamed Salah unable to make it happen for all his good intentions.
ชิงมาฮะ พลิกหนึ่งที ไปครับผม ชิงมา โอ้โห ไม่ถึงว่ะ และจังหวะนี้มา เน่ยังไงครับผม
They've got to make this nice and quick.
แทงมาฮะ สวย อึ๊บ ไม่ถึงว่ะ และจังหวะนี้โดนสวนฮะ
Messi.
โอ้โห
Mohamed Salah.
ซาร่า
It's Salah!
โอ้โห เกือบ โอ้โห ลูกนี้ไม่เป็นไรครับผม อุ้ยโล่งๆสวยฮะ
Swept in. Can he put it away? He can pounce on that.
โอ้ โหเรียบร้อยครับผม
It's in!
โดนง่ายๆเลยว่ะทุกคน จังหวะนี้สองประตูต่อศูนย์ครับผม
Hot knife through butter. They have done it again. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
มาฮะ เอาใหม่ครับผม อึ๊บ ไปฮะ
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
ไปครับผม ซิโก้ อือหือซิโก้เล่น โอ้โห น่าจะเลยว่ะ เฮ้ย อ้าว เมสซี่ เมสซี่
And again!
ซัดไปก่อนโอ้โห ไม่เข้าสวยครับผม
And the follow-up!
โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม
He scores!
ขอหนึ่งลูกคืนมาก่อนนะฮะ จังหวะเนี้ย
On the cusp of half-time, he delivers with perfect timing.
หนึ่งประตูต่อ สองฮะ ทุกคน ก่อนจบครึ่ง แรกนะครับผม ไม่เป็นไรฮะ
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
นักเตะสองเราของเราจะได้เกิดไหมหนีทุกคน
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
เมสซี่ฮะ อุ้ย อ้าว กวาดิโอ
Can he finish?
อื อทุกคน
It's a goal!
โอ้โหพลาดได้ไงวะนี่กวาดิโอกองหลังกู
A two-goal lead, and they're firmly in control.
ชิบหายแล้ว ฮะ เป็นไรครับผมมาใหม่
He has given that the lot.
คนสาม ว่ะอึ๊บ ไปครับผม
Bang!
จองซัง บิน
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
จูด อื
It would have taken something really special to keep that out.
อไม่ได้ว่ะ และจังหวะนี้ล้นเป่าดิล้น
Inter Milan take a two-goal lead and are looking.
ล้นล้น ล้นล้น สวยฮะโอเคครับผมจังหวะ นี้สามประตูต่อ
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
หนึ่งฮะ โอ้ โหครึ่งแรกโดนนำโคตรเยอะเลยนะครับผมมาดูกันว่า Poshzy จะ comeback ได้หรือไม่นะครับผม และจังหวะนี้ขอเปลี่ยนแป๊บนะฮะ
Please join me in wishing all the best to members
เดอะบอยมา ก็ประมาณนี้นะครับผมไปฮะมาผมขออนุญาตเปิดหนึ่งขีดนะฮะขอเกียร์ลูกเปิดนะฮะ โมดิต
There's the start of the second half.
กาก้าครับผม โอ้โหกาก้าชิบหายแล้วเกียร์
Well, this half might require them to produce a plan A, B and C.
ลูกเปิดกู สวย ไปครับ ผมกาก้า
Levelling the score is easier said than done, but that will be the target.
อึ๊บเข้ากลางมา จองซังบินนะผมชิงก่อน
Get back on terms and then use that momentum to go.
เมสซี่จองซัง บินลูกนี้ครับผมเรียบร้อยฮะ
Oh, shooting chance!
สองประตูต่อสามครับผมมาแล้วว่ะทุกคนลูกแรก
He's got a goal! And the second half is off to a flyer!
ของจองซังบินนะ ฮะ ต้องได้เกิดได้เฉิด ได้ฉายเท่านั้นนะครับ
That looks like a preconceived plan.
ผม
Win the ball and then unleash.
มาฮะเขาจะมีแค่ลูกเปิดหรือไม่ครับผม
We have got ourselves a game here.
เดี๋ยวจังหวะนี้ยัง ไงฮะ
Well, scoring early in this half just takes the pressure off now and allows them to turn.
ออกข้าม มาครับผมซาร่า ซาร่าล็อกแล้ว
Mohamed Salah!
โอ้โหเกือบครับผม
And he nearly went all the way.
อย่างรอดตัวไปนะฮะทุกคนคูตัวครับผม
The attendance for this match was seventy-one
เอ็มบัปเป้ฮะ จองซังบินฮะ
hundred ninety-eight. And it's De Bruyne.
เดอะบอยไปครับผมขวาสุดเมสซี่โอ้ โหไม่ถึงว่ะ
Oh, that's a key interception.
ขอเปลี่ยนเมสซี่ก่อนนะครับผมเหมือน จะหมดแรงแล้ว
Well, there is a look that says it all.
นะฮะ
A piercing stare.
อ้าวแบบนี้ก็เสร็จเรา อะดิ
The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
โอ้โห อะไรวะนี่ทุกคน อาโนกูอุ้ยสวยฮะ ไปครับผมเดอะ บอย
Gets away from his opponent.
นักเตะเล่น ไม่ดีโวยวายอย่างเดียวครับ
The sort of situation they'll want to capitalise on now.
ผมสวยฮะ อ้าว
And he's picked out the run.
โอ้โหดู speed ครับผมและจังหวะนี้
Face to face. Big chance!
กดปั่นนะผมเรียบร้อยฮะทุกคน
He scored!
สองเอ้ยไม่ใช่สาม ประตูต่อสามครับผม
Do not write them off!
จอง ซังบินของเราลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับผม
Back they come!
โอ้โหทุกคนเห็น
Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away,
speed ต้นไหมทุกคน วิ่ง โคตรไวอะครับ ทุกคนไม่มีเปลี่ยนนะครับผมกองหน้าของเรานะฮะก็เปลี่ยนประมาณนี้แหละครับทุกคนไปครับผมมาครับผมสามประตูต่อสามว่ะทุกคนไม่ต้อง
that will happen.
ตื่นเต้นนะฮะทุก
We have got changes here from both sides, in fact.
คน ฝีมือเรามันมาครึ่งหลังว่ะโอเคครับผมขาร้อนฮะ
This has become one superb game of football.
ต้องมีสติเท่านั้นนะครับผม
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show,
จองซังบิน ไม่ได้ว่ะ เอ้ยอโน
it could go either way.
เอ้ยอย่า หลุดชิบหายละ
It's Morientes!
โอเคครับผมคูตัวเราเซฟ ในนาทีที่เจ็ดสิบสองครับผมจังหวะ
Oh, that was no routine save.
นี้ขออีกหนึ่งลูกเพื่อขึ้นนำนะฮะทุกคน
Morientes sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มาว่ะ เขาได้เปิดมุมครับ ผม จังหวะนี้ต้องมีสติฮะ เขาจะมีเกียร์ลูก มุมหรือไม่
It's their second corner of the game.
ครับผมเดี๋ยวปิโลยังไงเปิดมาแล้วเคลียร์แม่งเลยครับผม เดอะบอย
And that's been levered clear.
เอาทุกคนไปหยุดทำไมวะนี่ เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงฮะ
De Ligt.
เสร็จแล้วเอ้าทุกคนปุโยไปครับผมชิงมาซาร่า
Inter showing a good level of intensity at this stage.
กาก้า Jeong Sang-Bin ไปแล้วผม คิลิอันเอ็มปาเป้
They're calling on all their resources now.
เอ็มปาเป้ ไหลมาครับผมลูกนี้ยิงไปแล้วครับผม
Mbappe tries a shot!
Jeong Sang-Bin ของเรา
He has done it!
แฮตทริกครับผมและ comeback ได้นะครับผม
And the comeback is complete!
สี่ประตูต่อสามฮะทุกคนโอ้โหโคตรสุดเลยนะฮะทุกคนจังหวะเนี้ย ไม่มีปาฏิหาริย์ครับผมเป็นฝีมือของผม
And that means just one thing,
ล้วนๆนะฮะ
match ball.
Oh, he's been unstoppable in this match.
มาครับผมในนาทีเจ็ด สิบแปดฮะ
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
เฮ้ยอย่าบอกว่าโดนเกม ลูกเปิดสวยครับผมไปฮะกาก้าครับผม เดี๋ยวดู speed ต้นนะฮะ
Well, this is what we've been waiting for.
ไปแล้วทุกคน
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
โอ้โห เดลิ โอ้โหเกือบ จะเกิดนะทุกคนโดนคุมกำเนิดซะก่อนนะฮะไม่เป็นไรครับ ผม มีสติเท่านั้นฮะ เฮ้ย
Could move up a gear here.
โอเคผมอาโน โมดิครับผม เดอะบอย Jeong Sang-Bin นะผมชิงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
กาก้าจ่ายบอล อ้าว ไป ครับผมซอง ซังบินอะไรของกูวะนี่ทุกคนกูชื่อ
but
มั่วไปหมดแล้วนะ
He's done very well to get to that.
ครับโอ้โหแล้วก็ยิงไม่เข้า ด้วยนะจังหวะเนี้ย
oh, that's a sparkling save.
โอ้โหลิ้นพันเฉยเลยครับผมจองซังบินนะทุกคนชื่อมันพูดยากนิดหน่อยนะฮะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
So their fourth corner of the game.
ไปครับผม อาโน ขอนิ่มๆนะนายเปิดไปลูกเนี่ยเฮ้ยเอ็มปาเป้เฮ้ย Jeong Sang-Bin เรียบร้อยโอ้โหเกือบครับผมหลุดกรอบออกไป
Goes to finish! And that's caused a worry or two.
ได้ไงวะนี่ทุกคน
A more than decent attempt, Peter.
และเหมือนเขาจะ เปิดสองขีดใส่ผมด้วยนะฮะทุกคนมาดิทุกคน เอาดิหนึ่งขีดกับสองขีดอะครับทุกคนใครจะสุดกว่ากันนะครับอ้าวเขาเปิดหนึ่งขีดแล้วว่ะมาครับผม ปุโยฮะ ทำไมกูไม่เล่นสั้นวะนี่ เฮ้ย สวย
He's played him through.
ประตูไปก่อน และจังหวะนี้ไปครับผม
And he's intervened well there.
เฮ้ย
I think we're about to see a frenetic finish.
ชิบหายแล้วทุกคน จะจบครึ่ง แรกแล้วนะฮะ
And no half measures from here.
อย่าพลาดอย่าพลาดสวย โอ้โหการทดหกเดอะบอยลองแทงหน่อยไม่ได้ว่ะ
Looking for the runner.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
And here's Mohamed Salah.
เฮ้ย
He's had a shot!
โอ้ยโอเคครับผมโอ้โหทุกคนที่เงียบ
Oh, fine stop from the keeper.
นี่คิดว่าน่าจะเข้า แล้วนะฮะ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
โล้นทำไมไม่ เป่าวะมึงก็ แม่งทดเยอะ เกินนะฮะทดตั้งหกนาทีเลยนะครับผม โอ้โหจังหวะนี้
Desperate defending required here.
เดลปิโลอย่านะเฮ้ยเคลียร์ก่อนกาก้า
Climbs up big.
โอ้โหทุกคนนาทีบาปของจริงครับ
Oh, taken with style.
ผม โอ้โหสี่ประตูต่อ
Dying minutes, and we're all square again.
สี่ครับผม เขายังกลับมาได้นะฮะและจังหวะนี้ต้องเป็นการเกียร์ลูกเปิดของ Poshzy เท่านั้นนะครับผมถึงเราจะชนะทุก
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
คน โอ้โห ทุกคนพลาด
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
จัดเลยนะทุก คนการเปิดลูกมุมลูกนี้เราสกัดไม่ดี เองนะฮะ
He gave it everything he had.
มาครับผมต้องเกียร์ลูกเปิดว่ะ มาฮะ
So all square with almost no time remaining.
ไปครับผม อึบ เดอะบอย โอ้โหเดอะบอยพลาดเอายังได้
Credit where it's due. This is great attitude. Now, the only question is whether there's enough in the tank
ซาร่า ไหลมา ลูกนี้กาก้าโอ้โหทุกคน
to grab another.
โอ้โหพลาดได้ยังไงวะนี่
And that is it.
จบกันไปที่
The referee has seen enough.
สี่ ประตูต่อ สี่ครับผม Jeong Sang-Bin ของเรา แฮตทริกด้วยนะครับผม
Terrific match, universal commitment to attack,
โอ้โห ฝีมือของผมและเขานี่โคตร
all square and rightly, no loser.
สูสีกันเลยนะครับ ผม สี่ประตูต่อ สี่ครับผม
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
โอเคครับผม ดูโอกาส
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety.
ยิงของเราดิทุก คนสิบ สองอ่ะเออ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเพชรในตมของเราครับผม Jeong Sang-Bin นะฮะนักเตะสองดาวสาย speed ของเรานะครับผมผมบอกเลยว่าสองดาวถ้าเล่นได้ประมาณนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผมดู speed ต้นนี่ทุกคนโคตรเยอะเลยนะครับผมและใครที่อยากเล่นตามผมนะครับผม ติ๊กต๊อก Poshzy เท่านั้นนะครับผมผมทำคลิปหาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ผมหน่อยนะครับและที่สำคัญครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย